เป็นแปลงนา สีเขียวเยอะมาก
Cabin crew, be seated for landing.
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่งและงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดสายเข็มขัดที่นั่งจะดับลงและเครื่องบินจอดสนิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและกรุณาตรวจนับสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเรา ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันชนิสรานักบินผู้ช่วยสิริพลและพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบพระคุณและผู้เกียรติทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนเราในทุกๆก้าวแห่งการเดินทางร่วมกันสรรสร้างสิ่งใหม่ๆตลอด 20 ปีที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, we have just landed at Mae Fah Luang International Airport, Chiang Rai. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt. Please refrain from using any electronic devices until the seatbelt sign is off and the aircraft has come to the complete stop. Do take care when opening the overhead compartment. Before leaving the aircraft, please check that you have all your hand luggage with you. On behalf of AirAsia, Captain Chanisara, First Officer Siripon, and the rest of the crew, we would like to thank you for flying with us today. It's our pleasure having you on board, and we hope to see you again soon. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. Thank you for your continued support throughout our 20 years of travel and innovation. Thank you for flying with AirAsia and have a pleasant day. ขอบคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ขอความร่วมมือท่านผู้